สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์ โมสิกะ เลขที่ 17 วอ.2/1 นะครับ วันนี้ก็จะมาแก้โจทย์การบ้านนะครับ ก็คือขั้นแรกเราจะแบ่งตารางเป็นทั้งหมด 6 ช่องนะครับ โดยจะแบ่งเป็นเดือน ค่าโฆษณาหรือว่า x นะครับ แล้วก็ยอดขาย y x กำลังสอง y กำลังสอง แล้วก็ x คูณ y นะครับ ต่อมาในช่องที่ 1 ครับ ก็คือช่องค่าโฆษณา เราจะหาผลรวมของค่าโฆษณาครับ ก็คือซิกมา x เท่ากับ 28.8 ครับ ช่องต่อมาก็เป็นยอดขายครับ เราหาซิกมา y โดยการนำมารวมทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ 358 นะครับ ต่อไปช่องที่ 4 นะครับ ก็คือ x กำลังสองก็คือนำค่าโฆษณามายกกำลังสองครับ และต่อมาก็หาซิกมา x กำลังสองครับ ก็จะได้ 84 ครับ ช่องต่อมาก็คือ y กำลังสองครับ ก็คือนำค่า y หรือว่ายอดขายมายกกำลังสองนะครับ และมาหาซิกมา y กำลังสองก็จะได้ 11,860 ครับ ต่อไป x คูณ y ก็คือนำค่าโฆษณา และก็ยอดขายมาคูณกันนะครับ แล้วก็มาหาซิกมา xy ก็จะได้ 9,464 ครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ ก็มาสร้างสมการแสดงความสัมพันธ์นะครับ 1.1 สมการถดถอยครับ ก็จะเป็นสมการตามนี้นะครับ y เท่ากับ a บวก bxi ต่อมาก็จะ sxx เท่ากับซิกมา x กำลังสองลบกับซิกมา x ทั้งหมดยกกำลังสองหาร n ก็จะเท่ากับ 84 ลบ 28.8 กำลังสองหารด้วย 12 ก็จะได้เท่ากับ 14.88 นะครับ ต่อมา syy เท่ากับซิกมา y กำลังสองลบซิกมา y ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย n ก็จะได้เท่ากับ 11,860 ลบกับ 358 กำลังสองหารด้วย 12 จะได้เท่ากับ 1,179.66 ครับ ต่อไปก็จะมาหา sxy เท่ากับซิกมา xy ลบซิกมา x คูณด้วยซิกมา y หารด้วย n เท่ากับ 946.4 ลบด้วย 28.8 คูณด้วย 358 หารด้วย 12 ก็จะได้เท่ากับ 87.2 ครับ ต่อไปก็จะมาหา b นะครับ โดยนำเอาค่า sxy หารด้วย sxx ก็จะได้เท่ากับ 87.2 หารด้วย 14.88 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 5.86 ต่อไปก็จะมาหา a นะครับ ก็จะเท่ากับซิกมา y หาร n ลบด้วย b ซิกมา x หาร n ก็จะเท่ากับ 358 หาร 12 ลบด้วย 5.86 คูณ 2 28.8 หารด้วย 12 ก็จะได้เท่ากับ 15.769 เพราะฉะนั้นนะครับ y เท่ากับ 15.77 บวกด้วย 5.86 xi a ก็คือ 15.77 หมายถึงถ้าค่าโฆษณาเท่ากับ 0 ล้านบาท หน่วยเป็นล้านบาทนะครับ ก็จะมียอดขาย 15.77 ล้านบาท B เท่ากับ 5.86 หมายถึงค่าโฆษณา 1 ล้านบาท จะมียอดขายเพิ่มขึ้น 5.86 ล้านบาทครับ ต่อไปขั้นที่ 2 นะครับ ถ้าเดือนหน้าบริษัทกำหนดค่าโฆษณา 4,500,000 บาท อยากทราบว่ายอดขายสิ้นเดือนหน้าเป็นเท่าไหร่ เราก็เอา x นะครับเท่ากับ 4,500,000 บาท หรือว่า 4.5 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 15.77 บวก 5.86 คูณด้วย 4.5 เท่ากับ 42.14 ล้านบาทนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 หาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ลบ1น้อยกว่า r น้อยกว่า 1 r เท่ากับ sxy หารด้วย square root sxx คูณด้วย syy จะเท่ากับ 87.2 หารด้วย square root 14.88 คูณกับ 1179.66 ก็จะได้เท่ากับ 0.62 นะครับ r ก็จะเท่ากับ 0.62 เป็นบวก ตัว x และ y มีความสัมพันธ์เชิงบวก x เพิ่มขึ้น y ก็เพิ่มขึ้นครับ ส่วนค่าสมบูรณ์ของ r เท่ากับ 0.3 น้อยกว่า r น้อยกว่าค่าสมบูรณ์ของ r และก็น้อยกว่า 0.7 ตัวแปร x y มีความสัมพันธ์ระดับปานกลางครับ ผมครับ